สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำรัฐบาลสูตรพิเศษ สูตรนี้ครับมาคำนวณให้ท่านได้รับชมกัน งวดต่อไปครับงวดประจำวันที่ 1/10 ก็งวดที่ผ่านมาความจริงสูตรนี้เป็นเลขหน้า3ตัวครับ เป็นเลขหน้า3ตัวแต่ว่าบังเอิญว่า ไปเข้ารางวัลที่1ก็คือ3ตัว ออก646ความจริงสูตรนี้หลักๆก็เลข4ตัวนี่ก็ยังมาเหมือนเดิมครับ ตามหลักก็จะเน้นตัวนี้แหละครับ แล้วก็มาเน้นเลขหน้า แล้วก็ เลข6ตัวตรงกลาง เพราะว่างวดแรกเนี่ยเข้ามาทั้งบนทั้งล่างงวดที่2หลุด งวดที่3ก็มาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีเลข6อีกตัวหนึ่งก็จะ มาบน3ตัวทีนี้เลขมันเป็นออกเลขหาม ออก646นี่ก็มีแค่6กับ4ส่วนตรงนี้ก็4ตัว ก็เข้า2ตัวเหมือนเดิมแต่ว่า ไปขึ้นข้างบนครับ แต่หลักๆแล้วผมจะเน้น เลขข้างล่างมากกว่าเพราะว่าเขาออกข้างล่างมาตลอดเลข4ตัว แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังดีที่เข้าข้างบน ไม่ออกล่างออกบนก็เล่นบนกันล่างเหมือนกันครับ เวลาเราเล่นเราก็เล่นบนเล่นล่างอยู่แล้ว สูตรนี้ก็เดี๋ยวงวดหน้านี่อย่าลืมเอาไปมุดดินบ้างครับ อย่างงวดก่อนเขาก็ออกเนี่ยครับผมจับออกมาแล้วได้โต๊ดไปแต่ว่าก็ได้เลขหน้ามา131งวดก่อนเนี่ยครับได้365เพราะเลขออก356อันนี้เขาก็เกือบแตกเหมือนกันแล้วครับ พอดีว่าได้โต๊ดไปได้6556เลขถ้ามันเริ่มจะมาแล้วก็จะมาแบบนี้ครับ พองวดนี้มาก็เลยตรงๆ3ตัวตรงๆไปเลย เดี๋ยวมาดูงวด ใหม่ครับงวดวันที่ 1/10 1 ตุลาครับ สำหรับสูตรนี้เราก็ใช้เลขตัวนี้ครับ เอาเลขข้ามเลข งวดที่ผ่านมาผมเริ่มจาก0 3 6แล้วก็5 6 5เนี่ยครับ0 3 6 5 6 5งวดนี้เราก็เริ่มจากตรงนี้ครับ7 6 6แล้วก็0 4 4นี่ครับ7 6 6แล้วก็0 4 4ทีนี้ก็บวกไขว้เหมือนเดิมครับ7 4ได้1 4 6ก็ได้0ชุดที่2ครับ0 6ก็ได้6 6 4ก็ได้0แล้วก็บวกกันลงมาครับ จะได้7ได้0ตรงนี้ได้1 6 7เลขถ้ามันจะมาอีกมันจะมาซ้ำๆกันครับ เราก็จะได้ชุดนี้ครับ ตรงกลางนี่ก่อน เป็นเลข4ตัว ถ้ามาก็จะมา2ตัวครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ผมว่างวดนี้มาแน่นอน มาบนผมว่าน่าจะมาบน ก็บนล่างมาได้ครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเขาออกแบบนี้ เขาจะออกติดต่อกัน2งวด ถ้าจะมาข้างบนแต่ถ้าเขาจะข้ามมาข้างล่างอีกก็อาจจะเป็นเลขล่างได้ครับ สำหรับสูตรนี้ ชุดที่2ครับเอาเลข3ตัวนี่บวกกันครับ ก็จะได้1 1ตรงนี้ได้6 6แล้วก็7 7เห็นไหมครับเลขถ้าจะมาเนี่ยมีแต่เลขซ้ำๆกันสวยเลยครับงวดนี้ เลขตรงนี้ มาข้างบนตลอดครับ สังเกตดีๆนะครับ เลข6ตัวนี่เขาจะมาข้างบนตลอด แต่งวดนี้งวดเดียวครับงวดที่2นี่ มาได้แค่หลักร้อยกับ หลักหน่วย แต่ว่าเลขหลัก10มาอยู่ฝั่งนี้ มาทั้ง10บน10ล่างก็ออก65กับ63 เดี๋ยวมาจับชุดเลขหน้าครับ จะเริ่มจากเลข0ก่อน เริ่มจาก0 2ตัวนี่ครับ0แล้วก็มา76ตรงนี้076ก็จะได้ชุดเดียวครับ เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ล เลขซ้ำกันเราก็จะได้ชุดเดียว ชุดที่2ครับ ก็จะเริ่มจาก6ตรงนี้ แล้วก็มา76ตัวที่2ครับ776งวดนี้ได้3คู่ครับสำหรับเลขหน้า งวดประจำวันที่ 1/10 ครับ ทับ68ก็เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ สำหรับงวดนี้เป็นเลขหน้านะครับ เลขหน้า3ตัว2ครั้ง แต่ว่าบังเอิญว่าเขาไปเข้า3ตัวบน ก็ลองซื้อ เลขหน้ากับเลขท้ายดูครับสำหรับสูตรนี้กันไว้ครับ เพราะว่ามีอยู่3คู่เอง มีแค่076 676แล้วก็776ผมว่าเลขสวยเลยเลขถ้ามาแบบนี้ และตรงนี้ครับต้องมีคู่หนึ่งไม่บนก็ล่าง ก็ จะซื้อเลขอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้ติด6ไว้ ผมมั่นใจงวดนี้ต้องเลข6ต้องมาอีก ต้องเหลือเลข6ไว้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ก็ขนาดตรงนี้ยังมา4ก็ยังมา ตัวหนึ่ง6มา2ตัวก็ออกเป็น4 6ก็แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ เป็นสูตรพิเศษครับ ได้ทั้งเลขหน้าแต่บังเอิญไม่ได้เลขหน้าครับ ก็ออกไปที่3ตัวบน แต่ตรงนี้ก็ยังได้2ตัวเหมือนเดิม ที่แน่ๆถ้ามาก็ต้องมาอยู่ครับงวดนี้2ตัวนี้ ถ้ามาก็ยังไงก็ต้องมาอยู่ เพราะสูตรกำลังเดินดีครับ ก็ชอบก็ผ่านครับ ไม่ชอบก็ ผ่าน ชอบก็ผ่านไม่ชอบก็ผ่านนะเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ ก็ชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณเลข ท้าย3ตัว2ครั้งให้อีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณครับ